สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาซ่อมเครื่องตบดินกันนะคะ อาการสตาร์ทไม่ติดค่ะ ก็ต้องลองดึงดูก่อนนะคะ ว่ามันไม่ติดจริงหรือเปล่า ไม่มีฝาครอบดึงสตาร์ทมาก็ต้องใช้เชือกพันหมุนเอาค่ะ ซึ่งมันก็จะลำบากหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาฝาดึงสตาร์ทมาครอบค่ะ เวลาเราลองดึงมันจะได้ง่ายนะคะ ใส่ฝาดึงสตาร์ทไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีน็อตยึดสามตัวค่ะ ใส่ฝาดึงสตาร์ทเรียบร้อยแล้วเราก็ลองดึงดูนะคะ อ่า มันก็ยังไม่ติดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไขคาบูดูน้ำมันก่อนนะคะ ว่าน้ำมันมันมาไหม โอเคค่ะ น้ำมันมา อาการไม่ติดก็ต้องเช็คไฟเช็คน้ำมันค่ะ เดี๋ยวลองถอดสายพานสตาร์ทตัวเปล่าดูค่ะ ติดแล้วนะคะ เครื่องติดแล้วค่ะ เดินเบาไม่ดับก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวถอดกรองออกมาเป่าทำความสะอาดดูค่ะ อาการแบบนี้รู้ไหมคะว่าเป็นที่อะไร พอใส่สายพานแล้วมันจะไม่ติดค่ะ พอเอาสายพานออกแล้วมันติด อาการนี้เสียที่คลัตช์ค่ะ คลัตช์เครื่องตบดินนะคะ ไหนเราจะหันมาให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมคะ คลัตช์มันไม่จับเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะถอดคลัตช์ออกมานะคะ ใช้เหล็กดูดลูกปืนตัวใหญ่ค่ะ ถอดคลัตช์ออกมา เดี๋ยวเราก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ว่าคลัตช์ที่มันใช้ได้กับใช้ไม่ได้มันต่างกันยังไง ขันออกมาเลยค่ะ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ คลัตช์มันเสีย คลัตช์ดีมันจะหมุนได้นะคะ นี่ค่ะ มันจะหมุนได้แบบนี้ แต่คลัตช์เสียเนี่ยมันไปทั้งก้อนเลย เปลี่ยนคลัตช์ใหม่ค่ะ ใส่ลิ่มนะคะ เรียบร้อยเราก็จะไปใส่สายพานค่ะ ระวังหนีบมือนะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปลองดึงดูค่ะ เอาผ้ากระสอบรองด้วย เดี๋ยวมันจะสั่นแรงค่ะ สตาร์ทดูเลยค่ะ เครื่องติดใช้งานได้เรียบร้อยค่ะ อย่าลืมเช็คน้ำมันเครื่องนะคะ ต่อไปเราจะมาใส่สายคันเร่งกันค่ะ เริ่มจากถอดกรองออกก่อนนะคะ ตัวคันเร่งเราก็จะยึดไว้ที่ด้ามจับนะคะ เราจะได้เร่งเครื่องเบาเครื่องได้ตรงนี้เลยค่ะ ขันน็อตยึดให้แน่นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปใส่สายนอกกันค่ะ สายนอกสีดำๆนี่นะคะ ใส่สายคันเร่งเข้าไปค่ะ วัดให้พอดี จากนั้นเราก็จะไปยึดเข้ากับคันเร่งที่เครื่องมันค่ะ ใช้น็อตยึดล็อกสายนอกก่อนนะคะ ก็ลองปรับดูค่ะ ร้านอยู่แหลมฉบังจังหวัดชลบุรีค่ะ ตั้ง จี พี เอส มาที่ฝ้ายการช่างได้เลยนะคะ พอปรับได้ระยะมันแล้วเราก็ขันน็อตล็อกสายคันเร่งเลยค่ะ ลองปรับเบาปรับเร่งดูค่ะ ปรึกษาสอบถามอะไหล่จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ หากจิ้มไม่ได้พิมพ์ใน Google ว่าฝ้ายการช่างนะคะ จะมีเบอร์โทรติดต่อค่ะ พอเราปรับระยะสายคันเร่งได้แล้วเราก็ลองสตาร์ทดูค่ะ เอาผ้ากระสอบรองก่อนนะคะ มันสั่นแรงค่ะ ลองสตาร์ทแล้วลองปรับคันเร่งดูค่ะ ลองเบาลองเร่งดูค่ะ ถ้าใช้ได้เราก็เก็บสายคันเร่งเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะไปใส่กองนะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้ cable tie จัดเก็บสายคันเร่งให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป test กันอีกรอบนึงค่ะ เครื่องตบดินนี่ก็หนักใช่เล่นเหมือนกันนะคะ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ โลค่ะ ไป test กันค่ะ เราก็ต้องลองเบาลองเร่งดูนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ